สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหลอนนอนผวา รายการที่จะพาคุณไปเจอกับเรื่องจริงที่หลอนจนคุณไม่กล้านอนคนเดียว ก่อนจะเริ่มคืนนี้ ผมอยากเตือนไว้ก่อนนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีคนเจอกับตัวเองจริง ๆ รายละเอียดค่อนข้างชัด และอาจทำให้หลายคนรู้สึกไม่สบายใจเวลาฟัง โดยเฉพาะถ้าคุณกำลังฟังอยู่ในห้องเงียบๆเพียงลำพัง เพราะฉะนั้นขอให้ตั้งสติไว้ก่อนนะครับ เรื่องนี้เป็นของคุณเก่งครับ ชายวัย 30 ต้นๆทำงานด้านออกแบบ เขาเล่าว่าเพื่อนสนิทชวนไปพักบ้านหลังหนึ่งที่กาญจนบุรี บ้านนี้ไม่ได้เป็นบ้านพักตากอากาศธรรมดา แต่เป็นบ้านหรูที่สร้างกลางป่าลึกๆเลยครับ ทางเข้าบ้านต้องขับรถผ่านถนนดินแดงเลียบลำธาร มีต้นไม้สูงใหญ่ โอบล้อมทั้งสองข้างทาง เงียบจนได้ยินเสียงน้ำไหลกับเสียงนกป่า บรรยากาศกลางวันดูสวยมากครับ แต่ก็เงียบจนรู้สึกแปลกๆ ตัวบ้านเป็นสไตล์ยุโรปผสมโมเดิร์น สีขาวหลังคาจั่วสูงสองชั้น ประตูไม้แกะสลักบานใหญ่ พอเปิดเข้าไปจะเจอโถงกลางปูด้วยหินอ่อน โซฟาหนังสีน้ำตาลเข้มตั้งอยู่กลางห้อง เหนือขึ้นไปมีโคมไฟคริสตัลห้อยระย้า ดูหรูหราจนนึกว่าอยู่รีสอร์ทต่างประเทศครับ ถัดไปเป็นห้องครัว เคาน์เตอร์หินแกรนิตสีดำ มีเตาอบ เครื่องครัวครบหมดทุกอย่าง ชั้นสองมีห้องนอนสามห้อง ทุกห้องติดกระจกบานใหญ่ ที่เปิดออกไปเห็นวิวป่ากับภูเขาเต็มตา บนระเบียงมีเก้าอี้หวายไว้นั่งจิบกาแฟ มองวิวได้สบายๆครับ ตอนกลางวันทุกอย่างมันดูน่าอยู่มากครับ สวยจนเก่งคิดว่าอยากมีบ้านแบบนี้สักหลัง แต่พอถึงกลางคืน บรรยากาศกลับเปลี่ยนไปเลย ห้องที่เขาได้นอนเป็นห้องใหญ่ชั้นสอง เตียงคิงไซส์ ผ้าปูสีขาวสะอาด ผ้าม่านสีเทาเข้มปิดสนิท ข้างหัวเตียง มีโคมไฟสองข้าง ส่องแสงเหลืองอ่อนๆ ปลายเตียงมีโต๊ะเครื่องแป้งกับกระจกบานสูงเต็มตัวตั้งอยู่ ประมาณเที่ยงคืนครับ เก่งบอกว่าได้ยินเสียงเหมือนฝีเท้าคนเดินลากไปมาข้างล่าง ครืดครืด ตอนแรกก็คิดว่าเพื่อนเดินหาน้ำกิน แต่เสียงนั้นมันวนไปมาไม่หยุด แล้วก็ค่อยๆดังขึ้น เหมือนกำลังเดินขึ้นบันไดมาชั้นสองตรงห้องเขา เก่งเล่าว่า ตอนนั้นหัวใจเขาเต้นแรงมากครับ นอนนิ่งฟังอยู่ เสียงฝีเท้ามันหยุดอยู่ตรงหน้าประตูห้องพอดีเลย แล้วก็มีเสียงก๊อกก๊อกเคาะเบาๆสองที เขาพยายามรวบรวมความกล้า ลุกขึ้นไปดูที่ตาแมว แต่ข้างนอกว่างเปล่า ไม่มีใครเลยครับ เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเองดังอยู่ในหู เก่งถอนหายใจ คิดว่าอาจหูแว่ว แต่พอหันกลับมาทางเตียง เขาก็ชะงักครับ เพราะในกระจกปลายเตียง มันสะท้อนให้เห็นผู้หญิงผมยาวในชุดขาว ยืนก้มหน้าอยู่ตรงหน้าประตูห้อง ตอนนั้นเก่งรีบหันกลับไปมองที่ประตูจริงๆ แต่ก็ไม่มีใครครับ ว่างเปล่าเหมือนเดิม แต่ในกระจก เธอยังอยู่ ยืนก้มหน้าเฉยๆ น้ำตาสีดำไหลอาบแก้ม แล้วค่อยๆ เงยหน้าขึ้นมา เก่งบอกว่าตอนนั้นเขาแทบหยุดหายใจครับ เพราะใบหน้านั้นไม่ใช่หน้าคนปกติ มันซีดจนเกือบโปร่งใส ตาเป็นโพรงดำสนิท เหมือนหลุมลึกๆ ที่ไม่มีแสงสะท้อนเลย เขารีบปิดไฟหัวเตียง คลุมโปงทันทีครับ แต่ยิ่งทำก็ยิ่งได้ยินเสียงฝีเท้า เดินวนรอบเตียง ครืด ครืด เหมือนใครสักคนลากเท้าช้าๆรอบห้อง แล้วเสียงกระซิบก็ดังขึ้นมาใกล้หู ออกไป นี่ บ้านกู เก่งทั้งตัวแข็งทั้งน้ำตาไหลครับ นอนตัวสั่นไม่กล้าขยับไปจนถึงเช้า พอถึงเช้าครับ เก่งแทบจะไม่ได้นอนเลยทั้งคืนตาโหลหน้าซีด เขารีบลุกขึ้นมาเปิดม่านให้แสงแดดเข้าห้อง พอมีแสงก็เหมือนใจชื้นขึ้นมานิด แต่สิ่งที่เห็นบนผ้าปูเตียงทำให้เขาขนลุกกว่าเดิมครับ ตรงปลายเตียงที่เมื่อคืนเห็นผ้ายุบลงไปเหมือนมีคนมานั่ง มันมีคราบดำๆคล้ายเถ้าถ่านติดอยู่จริงๆครับ ไม่ใช่แค่ภาพหลอนยังมีกลิ่นไหม้อ่อนๆลอยขึ้นมาอีกด้วย เขารีบเดินไปที่โต๊ะเครื่องแป้งครับ ตั้งใจจะเช็ดกระจกให้แน่ใจว่าตัวเองตาฝาดหรือไม่ แต่พอเข้าไปใกล้ ก็เห็นรอยมือเล็กๆ เป็นคราบจางๆ เหมือนใครเอามือเปื้อนน้ำมันหรือเขม่าวดำไปแตะไว้หลายรอย เรียงลงมาจากด้านบนสุดจนถึงตรงกลางบานกระจก เก่งยืนมองนิ่งเลยครับ เพราะเขาอยู่ห้องคนเดียวตั้งแต่เมื่อคืน ไม่มีใครเข้ามาแน่นอน แล้วกระจกก็สูงเกินกว่าที่เด็กจะเอื้อมถึง ถ้าไม่มีเก้าอี้ด้วยซ้ำตอนสายๆ เก่งเลยตัดสินใจไปถามแม่บ้านที่ดูแลบ้านหลังนี้ครับ ว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่า แม่บ้านนิ่งไปพักใหญ่ก่อนตอบว่า บ้านหลังนี้ คนดูแลเขาไม่ค่อยอยู่กลางคืนหรอกค่ะ เพราะเจ้านายคนก่อนเสียไปแบบไม่ปกติ เขานอนอยู่ห้องชั้นสองห้องเดียวกับคุณนั่นแหละ วันนั้นเกิดไฟช็อตกลางดึก ไม่มีใครช่วยได้ทัน คนก็เลยเสียชีวิตอยู่ในห้องนั้นเอง ฟังจบเก่งถึงกับชาไปทั้งตัวครับ เพราะมันตรงกับสิ่งที่เจอเมื่อคืนเป๊ะๆ ทั้งคราบดำทั้งกลิ่นไหม้และเงาผู้หญิงในกระจก คืนนั้นเก่งพยายามไม่อยากนอนคนเดียวครับ เลยชวนเพื่อนมานอนด้วย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับทำให้หลอนยิ่งกว่าเดิม เพราะตอนดึกเพื่อนที่นอนข้างๆสะกิดเขาเบาๆ แล้วกระซิบว่า เก่ง เมื่อกี้กูเห็นผู้หญิงยืนอยู่ตรงระเบียง มองเข้ามาในห้อง ครับ ไม่ใช่เขาคนเดียวที่เจอแล้ว คืนนั้นเก่งกับเพื่อนนอนในห้องเดียวกันครับ เปิดไฟหัวเตียงทิ้งไว้ไม่กล้าปิดเหมือนคืนก่อน เพราะต่างก็เริ่มเชื่อแล้วว่าบ้านนี้มีอะไรบางอย่างจริง ๆ ประมาณตี 1ครับ เพื่อนที่นอนอยู่ข้างๆสะกิดเก่งเบาๆ แล้วบอกเสียงสั่นๆว่า กูเห็นผู้หญิงยืนอยู่ตรงระเบียงมองเข้ามาในห้อง เก่งรีบหันไปดูทันทีครับ ม่านมันปิดอยู่ แต่กลับเห็นเงาร่างผอมๆ ผมยาว แนบอยู่ตรงผ้า ใบหน้า แนบกับกระจกบานประตูระเบียง เหมือนจ้องมองเข้ามาโดยตรง ทั้งสองคนตัวแข็งครับ ไม่รู้จะทำยังไง อยู่ดีๆ ก็มีเสียงร้องไห้เบาๆ ดังขึ้นในห้อง ฮึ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 ตอนแรกนึกว่าเป็นเสียงจากข้างนอก แต่พอฟังดีๆ มันดังอยู่ตรงโต๊ะเครื่องแป้งปลายเตียงครับ เพื่อนกับเก่งหันไปพร้อมกัน เห็นในกระจกสะท้อนชัดเลยครับ ผู้หญิงผมยาวชุดขาวกำลังนั่งกอดเข่าร้องไห้อยู่บนพื้นห้อง น้ำตาดำๆไหลลงมาเป็นทาง แล้วค่อยๆ เงยหน้าขึ้น ตาเป็นโพรงดำสนิท มองตรงเข้ามาในกระจกเหมือนมองทะลุออกมาได้ เก่งกับเพื่อนแทบไม่คิดอะไรแล้วครับ รีบพากันวิ่งออกจากห้อง ไม่หยิบอะไรเลย ลงบันไดไปเปิดประตูบ้าน หวังจะออกไปข้างนอก แต่ประตูบ้านใหญ่ดันเปิดไม่ออกครับ เหมือนถูกล็อกจากด้านนอก ทั้งๆที่ตอนเข้ามายังเปิดปกติ ข้างหลังยังได้ยินเสียงฝีเท้าผู้หญิงลากช้าๆ ลงตามบันไดตามหลังมา ครืด ครืด จังหวะนั้นเก่งบอกว่าหัวใจแทบหยุดเต้น จนเกือบฟ้าสางครับ ประตูถึงเปิดออกได้เอง เหมือนไม่มีอะไร ทั้งสองคนรีบวิ่งออกไปนั่งหน้าบ้านจนเช้าไม่กล้ากลับเข้าไปเก็บของด้วยซ้ำพอเช็คเอาท์ออกมา เขาไม่แม้แต่จะหันกลับไปมองบ้านหลังนั้นอีกเลยครับ เก่งบอกกับผมว่าถึงแม้มันจะเป็นบ้านหรูกลางวัน สวยเหมือนรีสอร์ทในฝัน แต่สำหรับเขามันคือสถานที่ที่ไม่มีวันกลับไปเหยียบอีกเด็ดขาด หลังจากออกมาจากบ้านหรูกลางป่าได้ เก่งกับเพื่อนก็รีบขับรถมุ่งกลับเข้าตัวเมืองกาญจนบุรีเลยครับ บรรยากาศข้างทางช่วงแรกก็ปกติดี มีป่าไม้สูงใหญ่สองข้างทาง เสียงจักจั่นดังระงม แดดส่องแรงๆ แต่พอเริ่มเข้าเขตถนนที่ตัดผ่านป่าลึก ทุกอย่างเงียบกริบครับ เงียบจนรู้สึกผิดปกติจริง ๆ ไม่มีแม้แต่เสียงนก เสียงลม ขับไปสักพักเก่งเหลือบมองกระจกมองหลัง แล้วหัวใจแทบหยุดเต้นครับ เพราะเห็นผู้หญิงผมยาวชุดขาวกำลังเดินอยู่กลางถนนห่างออกไปไม่กี่สิบเมตร ทั้งที่เมื่อครู่ไม่เห็นเลยว่ามีใครอยู่ พอรถขับผ่านจุดนั้นไป เก่งหันกลับไปมองอีกที ไม่มีครับ ว่างเปล่า แต่แล้วถนนก็เริ่มมีหมอกลงหนาทึบ ทั้งๆที่เป็นเวลาบ่ายสองกว่าๆหมอกลอยต่ำปกคลุมถนนจนแทบมองไม่เห็นเกิน10 เมตร ไฟหน้ารถยังแทบไม่ช่วยอะไรเลย เพื่อนที่นั่งมาด้วยเริ่มบ่นว่าเหมือนมีคนวิ่งตามรถ เก่งตอนแรกก็ไม่เชื่อครับ แต่พอเหลือบไปมองกระจกด้านข้าง ก็เห็นเงาผู้หญิงวิ่งตามจริง ๆ ครับ วิ่งในจังหวะก้าวเหมือนเดิมตลอดไม่ว่าจะเหยียบคันเร่งเร็วแค่ไหน ระยะห่างก็ไม่เปลี่ยนเลย เหมือนเธอวิ่งอยู่ตรงนั้นตั้งแต่แรก ขับมาอีกสักพักก็เจอสามแยกเล็ก ๆ มีบ้านไม้เก่าตั้งอยู่ตรงหัวมุมพอดีครับ บ้านนั้นดูเหมือนถูกทิ้งร้าง หน้าบ้านมีเสาไฟเล็ก ๆ ติดโคมไฟขุ่นๆเหมือนเก่าๆที่ยังสว่างริบหรี่ลิบอยู่ ใต้ถุนบ้านครับ ทั้งคู่เห็นตรงกันว่ามีผู้หญิงยืนก้มหน้าอยู่พอดี ผมยาวปิดหน้า เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง พอรถวิ่งผ่านตรงนั้นเพื่อนของเก่งก็บอกเสียงสั่นๆว่า เมื่อกี้กูเห็นเธอนั่งอยู่เบาะหลังกับเราด้วย เก่งแทบหักพวงมาลัยหนีครับ ใจเต้นจนมือสั่น เก่งตัดสินใจขับไปเรื่อยๆ จนเห็นปั๊มน้ำมันเล็กๆ ริมทาง เลยเลี้ยวเข้าไปเติมน้ำมันเพื่อจะได้พักสติบ้าง แต่พอรถจอดที่หัวจ่าย เพื่อนที่นั่งมากับเขากลับนั่งนิ่งเหงื่อท่วมหน้าแล้วพูดเบาๆว่า มึงอย่าหันไปมองหลังรถนะ เก่งบอกว่าเขาพยายามไม่หัน แต่ด้วยความเผลอเขาเหลือบมองกระจกมองหลังอยู่ดี แล้วก็เห็นผู้หญิงผมยาวคนนั้นนั่งกอดเข่าอยู่บนเบาะหลัง จ้องหน้ามาทางเขาในกระจกตรงๆครับ ครับ ฟังแค่นี้ก็คงรู้แล้วว่า เรื่องมันยังไม่จบง่ายๆ ไม่ใช่แค่บ้านหรูที่หลอน แต่เหมือนเธอตามออกมาด้วย และไม่มีใครรู้ว่าจะตามไปถึงที่ไหน นี่แค่การเดินทางกลับช่วงแรกเท่านั้นครับ หลังจากออกจากปั๊มครับ เก่งกับเพื่อนก็พยายามขับให้เร็วที่สุด อยากจะพ้นเส้นทางป่าที่อ้อมเขาให้ไวที่สุด ถนนตรงนั้นคดเคี้ยวและชันมาก สองข้างเป็นป่าทึบ เงาไม้ทอดยาวปกคลุมถนนจนมืด ทั้งที่ยังบ่ายแก่ๆ เก่งเล่าว่า ตอนขับเข้าโค้งแคบๆ อยู่ๆ เพื่อนก็ร้องลั่นขึ้นมา เบรก เขาหักพวงมาลัยแทบไม่ทันครับ เพราะข้างหน้ามีผู้หญิงชุดขาวผมยาวยืนก้มหน้าอยู่กลางถนนพอดี ห่างจากรถไม่ถึง 10 เมตร เก่งเบรกดังเอียดรถเกือบเสียหลักตกข้างทาง แต่พอหยุดได้แล้วมองอีกที บนถนนไม่มีใครเลยครับ หายไปเหมือนไม่เคยมีใครยืนอยู่ตรงนั้น ทั้งคู่หอบหายใจแรง ใจเต้นไม่เป็นสัมแต่หมอกก็ยังหนาทึบปกคลุมถนนอยู่ พอรถเริ่มขับต่อไป ก็เห็นเงาผู้หญิงโผล่ไปโผล่มาตามต้นไม้สองข้างทางครับ บางครั้งเหมือนโผล่มาใกล้ๆกระจกด้านข้าง จนเห็นชัดว่าตาเป็นโพรงดำสนิท เก่งถึงกับพูดออกมาเสียงสั่นๆว่า กูว่ามันไม่ได้อยากให้เรากลับ เพื่อนเงียบไปครับ นั่งกุมมือตัวเองแน่นไม่กล้าพูดอะไรเลย จนถึงโค้งใหญ่สุดท้ายก่อนออกสู่ถนนสายหลัก เก่งหันไปมองกระจกหลังรถด้วยความเคยชิน แล้วก็แทบช็อกครับ ผู้หญิงชุดขาวคนนั้นนั่งอยู่เบาะหลังจริง ๆ คราวนี้เห็นเต็มตัว ผิวซีด ปากเขียว หน้าเละ เหมือนไหม้เป็นแผล ตายังคงเป็นโพรงดำสนิท เธอก้มหน้าก่อนจะค่อยๆ เงยขึ้นช้าๆ สบตากับเขาผ่านกระจกตรงๆ แล้วก็ซิบออกมาว่า มึงหนีไม่พ้น เก่งบอกว่าเขาแทบจะขับรถไม่ไหว มือสั่นจนควบคุมพวงมาลัยแทบไม่ได้ ครับ การเดินทางกลับที่น่าจะปลอดภัยกลับกลายเป็นฝันร้ายยิ่งกว่าตอนอยู่ในบ้านหรูเสียอีก เพราะสิ่งที่คุณเก่งเจอ มันไม่ได้ถูกทิ้งไว้ที่นั่น แต่มันเหมือนตามออกมาด้วยทุกที่ และยังไม่รู้ว่า เธอจะยอมหยุดเมื่อไหร่ พอพ้นโค้งออกมาถนนใหญ่ เก่งกับเพื่อนโล่งใจครับ แต่ทั้งคู่ก็เหนื่อยเกินกว่าจะขับกลับบ้านต่อ เลยตัดสินใจแวะพักโรงแรมเล็กๆริมทาง เป็นตึกสองชั้น สีขาวเก่าๆ ด้านหน้าแขวนป้ายไฟนีออนเขียนว่าห้องว่าง ดูโทรมๆหน่อยครับ แต่ตอนนั้นไม่สนใจละ ขอแค่มีที่นอนก็พอ พอเช็คอินเรียบร้อย เจ้าของโรงแรมให้กุญแจห้องชั้น 2 ห้องเบอร์ 8 ครับ เป็นห้องขนาดกลาง มีเตียง 2 เตียง ผ้าปูสีขาวเริ่มซีด พัดลมเพดานเก่าๆ หมุนเอียดอาดช้าๆ ตรงปลายเตียงมีตู้เสื้อผ้า ไม้ที่กระจกบาน ประตูเริ่มขุ่นมัว ดูหลอนๆตั้งแต่แรกเห็นแล้วครับ เก่งกับเพื่อนล้มตัวลงนอนแทบจะทันทีที่หัวถึงหมอน เพราะเหนื่อยมากจากทั้งการขับรถและความกลัวที่สะสมมาตลอด แต่ตอนประมาณตี 2ครับ เก่งสะดุ้งตื่น เพราะได้ยินเสียง ก๊อกก๊อกก๊อกเคาะเบาๆ มาจากตู้เสื้อผ้า เขานอนนิ่งใจเต้นแรง หูฟังชัดๆ ก็ยังได้ยินเสียงเคาะต่อเนื่องครับ เสียงเหมือนใครใช้เล็บเคาะไม้แห้งๆ ก๊อกก๊อกก๊อก เพื่อนที่นอนเตียงข้างๆ ก็ค่อยๆ ลุกขึ้นมานั่ง แล้วกระซิบเสียงสั่นว่า มึง กูเห็นตู้มันขยับว่ะ ตู้เสื้อผ้าเก่าๆ นั้นเริ่มสั่นเบาๆ เหมือนมีอะไรอยู่ข้างในครับ เสียงขูดไม้ดังแกรกแกรกจนประตูตู้เปิดออกเองช้าๆ และในเงามืดนั้น เก่งเห็นชัดเลยครับ ผู้หญิงผมยาวในชุดขาว หน้าเละซีด ตาเป็นโพรงดำกำลังก้าวออกมาช้าๆ จากในตู้ เธอยืนก้มหน้าอยู่กลางห้อง ก่อนค่อยๆ หันหน้ามาทางเตียง แล้วพูดเสียงแหบแผ่วว่า มึงหนีมาทำไม ทั้งเก่งและเพื่อนแทบจะตะโกนพร้อมกัน รีบกระโจนออกจากเตียง วิ่งเปิดประตูห้องหนีออกไปทันทีครับ ทั้งคู่ตัดสินใจนั่งอยู่ที่ล็อบบี้โรงแรมจนถึงเช้า ไม่กล้าขึ้นไปเก็บของด้วยซ้ำพอเล่าให้เจ้าของโรงแรมฟัง เจ้าของนิ่งไปก่อนจะพูดเบาๆว่า ห้องเบอร์ 8 เนี่ย คนไม่ค่อยนอนรอดหรอก แต่ก็ไม่มีใครอยากพูดถึงครับ เก่งกับเพื่อนได้ยินเท่านั้น ก็ตัดสินใจออกจากโรงแรมทันที ไม่แม้แต่จะหันกลับไปมองห้องนั้นอีกเลย ครับ เรื่องราวของคุณเก่ง มันเริ่มต้นจากบ้านหรูกลางป่า แต่กลับไม่จบแค่ตรงนั้น สิ่งที่เจอเหมือนตามติดมาตลอดทาง และยังตามมาถึงโรงแรมที่พักระหว่างทางอีกด้วย และใครจะรู้ว่า ตอนนี้สิ่งนั้นอาจจะยังตามเขาอยู่ก็ได้ หลังจากเหตุการณ์ที่โรงแรมครับ เก่งกับเพื่อนก็แทบไม่อยากแวะที่ไหนอีกแล้ว ขับรถยาวกลับมาถึงบ้านตัวเองในกรุงเทพเลย <sighs> คิดในใจว่าในที่สุดก็รอดแล้ว ได้กลับบ้านตัวเองสักที คืนแรกที่กลับมาเก่งจัดการล็อกบ้านปิดไฟทุกดวง แล้วพยายามเข้านอนให้เร็วที่สุด แต่พอหลับไปได้ไม่นานเขาก็ฝันครับ ฝันว่าอยู่ในห้องเดิมที่บ้านหรูกลางป่ากาญจนบุรี ห้องที่มีกระจกปลายเตียงนั่นแหละ เขายืนอยู่หน้ากระจก แล้วเห็นผู้หญิงชุดขาวหน้าเละกำลังก้มหน้าอยู่เหมือนเคย คราวนี้เธอค่อยๆเงยหน้าขึ้นมามองตรงๆ แล้วพูดเบาๆว่า มึงกลับมาบ้านกูทำไม เก่งสะดุ้งตื่นครับเหงื่อท่วมทั้งตัว หันไปดูนาฬิกาเป็นเวลาเกือบตี 3พอดี และที่หลอนกว่าคือในห้องนอนของเขาเองมีกระจกบานใหญ่ตั้งอยู่ตรงปลายเตียงเหมือนกัน เขาเล่าว่าตอนนั้นก็กล้ากลัวๆแต่ก็เผลอมองไปที่กระจกอยู่ดี และสิ่งที่เห็นทำให้ใจแทบหยุดเต้นครับ เงาผู้หญิงชุดขาวยืนอยู่ในนั้นจริง ๆ ยืนก้มหน้าตรงๆ เหมือนกับในฝันเป๊ะๆ เก่งบอกว่าเขารู้เลยครับว่าต่อให้กลับบ้านตัวเอง เรื่องนี้มันก็ยังไม่จบ เก่งเล่าว่า คืนนั้นเขานั่งนิ่งอยู่บนเตียง ไม่กล้าขยับไปไหน จ้องกระจกอยู่อย่างนั้น จนกระจกเริ่มมืดคล้ายมีหมอกจับด้านใน ทั้งที่จริงมันก็เป็นแค่กระจกธรรมดา แล้วจู่ๆก๊อกก๊อกก๊อก เสียงเคาะดังขึ้นจากประตูห้องนอนของเขาเองครับ ชัดเจนมาก เหมือนใครยืนอยู่ข้างนอกแล้วเคาะเรียก เขาขนลุกซู่ทั้งตัว ใจเต้นแรงจนหูอื้อ แต่ก็ยังฝืนลุกไปส่องตาแมวด้วยความกล้า แต่สิ่งที่เห็นไม่มีใครครับ เงียบว่างเปล่า เก่งถอนหายใจเฮือกใหญ่ คิดว่าคงคิดไปเอง แต่ทันทีที่หันหลังกลับเข้าห้อง เสียงกระซิบก็ดังขึ้นข้างหู กูบอกแล้วคุณหนีไม่พ้น เก่งแทบจะทรุดครับ หันขวับไปก็ไม่มีใคร แต่เสียงเหมือนผู้หญิงชัดเจนมาก และพอเขากลับไปนั่งที่เตียงสายตาก็เหลือบไปที่กระจกอีกครั้ง คราวนี้เห็นเธอ ยืนอยู่ข้างหลังเขาเอง ในเงาสะท้อนตรงๆ เก่งบอกว่าเขากลัวจนสติแตกรีบวิ่งออกจากห้องนอนลงไปชั้นล่างทั้งที่ยังมืด แต่พอถึงโถงบ้านกลับเห็นรอยเท้าเปียกๆ เดินเป็นทางยาวจากหน้าประตูบ้านขึ้นไปจนถึงห้องนอนเขาเลยครับ ทั้งที่เขาอยู่บ้านคนเดียว และไม่ได้เปิดประตูบ้านเลยทั้งคืน รอยเท้าเล็กๆ นั้นแห้งไปช้าๆ เหมือนเพิ่งเดินเข้ามาเมื่อกี้ หลังจากเจอแบบนั้นครับ <sighs> เก่งทนไม่ไหวจริงๆเลย รีบไปหาหมอผีอีกครั้ง คราวนี้หมอผีบอกว่าถ้าจะเอาออกจริงๆ ต้องทำพิธีใหญ่ เพราะเธอไม่ใช่วิญญาณที่ลอยไปไหนมาไหน แต่เหมือนเจ้าของบ้านที่ถูกแย่งพื้นที่ไป หมอผีจัดสถานที่ในคืนวันเสาร์ครับ จุดเทียนดำ12 เล่มวางรอบบ้านเก่ง ขันน้ำมนต์ตั้งตรงกลาง มีรูปยันต์สีแดงปูอยู่ด้านล่าง ทุกคนในบ้านต้องนั่งอยู่ในวงพิธี ห้ามออก ห้ามพูดอะไรแทรก พอเริ่มสวดเสียงลมดังขึ้นทันทีครับ ทั้งทั้งที่หน้าต่างปิดแน่น เทียนเริ่มสั่นไหว เปลวไฟเอนไปมาเหมือนจะดับ หมอผีเริ่มเป่าคาถาลงไปในขันน้ำมนต์เสียงดัง ฮึมฮึมแล้วน้ำในขันก็เริ่มเดือดปุดๆ เหมือนตั้งบนเตา ทั้งที่มันเป็นน้ำธรรมดา ทันใดนั้นเองครับ เก่งหันไปมองกระจกบานใหญ่ที่มุมห้อง กระจกเริ่มขุ่นเป็นฝ้า <gasps> แล้วผู้หญิงชุดขาวผมยาวก็ค่อยๆ ปรากฏตัวขึ้นชัดๆ ในกระจก เธอยืนก้มหน้าอยู่ ก่อนจะเงยหน้าช้าๆ เผยให้เห็นใบหน้าที่ไหม้เกรียมครึ่งหนึ่ง ดวงตาเป็นโพรงดำมองตรงมาที่เก่ง เธอพูดเสียงแตกพร่าออกมาจากกระจกว่า
มึงไม่มีสิทธิ์ไล่กู ที่นี่คือบ้านกู
หมอผีไม่รอช้า รีบตะโกนสวดคาถาต่อเนื่อง
ปรารา ปรารา ปรารา
เสียงดังจนแทบกลบเสียงลมที่โหมแรง เทียนดับไปทีละเล่มๆ กลิ่นควันดำลอยเต็มห้อง เหม็นไหม้เหมือนไฟกำลังลาม วิญญาณผู้หญิงคนนั้นเริ่มกรีดร้องเสียงดังลั่น ร่างสะบัดไปมาในกระจกจนร้าวเป็นเส้นๆ คล้ายกำลังจะทะลุออกมา เก่งบอกว่าตอนนั้นเขากับเพื่อนแทบอยากจะหนีออกจากวงพิธี แต่หมอผีตะโกนห้ามเด็ดขาด บอกว่าถ้าออกไปตอนนี้จะไม่มีทางปิดวิญญาณได้อีกแล้ว พิธีดำเนินไปเกือบชั่วโมงครับ จนในที่สุดเสียงกรีดร้องก็เงียบลงไปเอง กระจกกลับมาใสสะอาดเหมือนเดิม น้ำในขันหยุดเดือด หมอผีถอนหายใจเฮือกใหญ่ <sighs> แล้วพูดว่า ตอนนี้เธอถูกกดให้อยู่ที่เดิมแล้ว แต่ถ้าเอ็งกลับไปที่บ้านนั้นอีกเมื่อไหร่ เธอจะตามมาอีกแน่ เก่งฟังแล้วก็รู้เลยครับว่าบางสิ่งบางอย่างไม่ใช่ว่าจะกำจัดได้หมดไปหรอก มันแค่ถูกกดเอาไว้เฉยๆเท่านั้นเองหลังจากพิธีครับ เก่งบอกว่าบรรยากาศในบ้านเงียบลงจริงๆ ไม่มีเสียงฝีเท้า ไม่มีการเคาะประตูเหมือนก่อน แต่พอเขาเริ่มนอนหลับ ฝันร้ายก็กลับมาอีกครับ เขาฝันซ้ำๆว่าอยู่ในบ้านหรูกลางป่าหลังเดิม ห้องนอนชั้นสองที่มีกระจกปลายเตียงนั่นแหละ เขาไม่ได้ยืนอยู่ในห้องเหมือนผู้มาเยือน แต่ครั้งนี้เขากลายเป็นเจ้าของห้องเอง ในฝันนั้นเก่งบอกว่าเขานั่งอยู่บนเตียง แล้วได้ยินเสียงฝีเท้า เดินลากครืด ครืดจากโถงชั้นล่างขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วประตูห้องก็ค่อยๆเปิดออกเอง ผู้หญิงคนนั้นเดินเข้ามาครับ เสื้อขาวไหม้เป็นรอยดำๆ ผมยาวปิดหน้าเธอหยุดยืนที่ปลายเตียง ก่อนจะค่อยๆ พูดเสียงแหบพร่า มึงต้องกลับมา บ้านกูอยู่ที่นั่น เก่งสะดุ้งตื่นทุกครั้งครับ เหงื่อท่วมตัวหอบหายใจแรงเหมือนเพิ่งวิ่งหนีอะไรมา แต่สิ่งที่น่ากลัวคือ เขาฝันแบบนี้ทุกคืน ตื่นขึ้นมาเวลาเดิมเกือบเป๊ะ ตี 35 เช้าวันหนึ่งเก่งพยายามบอกตัวเองว่ามันเป็นแค่ฝัน แต่พอลุกจากเตียงเขาก็เห็นคราบดำๆคล้ายเถ้าถ่านตกอยู่ตรงปลายเตียงจริงๆครับ เหมือนกับตอนที่เขาเจอในบ้านหรูหลังนั้น เขาเลยเริ่มเชื่อว่าถึงหมอผีจะกดวิญญาณนั้นไว้ที่บ้านเดิม แต่สายสัมพันธ์บางอย่างมันยังไม่ขาด เธอยังหาทางเรียกเขากลับไปอยู่ตลอดเวลา
อยู่ๆมันก็ไม่ได้มาแค่ในฝันแล้วครับ
เก่งเล่าว่าช่วงกลางวันตอนนั่งทำงานเงียบๆอยู่ที่บ้าน เขาเริ่มได้ยินเสียงกระซิบเบาๆข้างหู ทั้งที่รอบบ้านไม่มีใครเลย เสียงนั้นเป็นเสียงผู้หญิง ชัดเจนมากครับ กลับมา กลับบ้าน เก่งสะดุ้งหันซ้ายหันขวา ไม่มีใครจริงๆ แต่เสียงนั้นก้องอยู่ในหัวไม่หาย เหมือนดังซ้ำๆ ไม่ว่าจะปิดหูหรือเปิดเสียงทีวี ก็ยังได้ยินอยู่ดี หนักกว่านั้นครับ เวลาขับรถออกไปทำงาน พอรถผ่านเงาต้นไม้ข้างทาง เก่งเห็นเงาในกระจกหลัง เป็นผู้หญิงนั่งก้มหน้าอยู่บ่อยขึ้น จนเขาเริ่มไม่แน่ใจว่าตัวเองยังแยกออกหรือเปล่าว่าอะไรจริงอะไรไม่จริง บางครั้งตอนนั่งกินข้าวที่โต๊ะ เงาสะท้อนในช้อนก็ไม่ใช่หน้าเขา แต่เป็นหน้าเธอ ผิวซีด ตาโพรงดำ มองตรงกลับมาอย่างเย็นชา ทุกคืนฝันก็ยังเหมือนเดิมครับ เขาอยู่ในห้องนอนบ้านหรูในกาญจนบุรี ประตูเปิดออกเอง แล้วเธอก็เดินเข้ามาใกล้ขึ้นทุกครั้ง เสียงพูดก็เปลี่ยนจากแค่เรียกกลับมาเป็นชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ที่ตรงนั้นคือของกู มึงต้องมาอยู่แทน เก่งเล่าว่าทุกครั้งที่ตื่น เขาจะมีรอยช้ำเล็กๆที่แขนหรือขาเหมือนถูกบีบ ถูกดึงในฝัน ทั้งที่เขานอนอยู่ในห้องคนเดียวจริง ๆ สุดท้ายครับ เก่งถึงกับเริ่มไม่กล้าอยู่บ้านตัวเองแล้ว เพราะไม่ว่านอนที่ไหนก็ยังฝันซ้ำเดิม มีแค่ตอนที่นั่งในวัดหรืออยู่ใกล้พระเท่านั้นที่เขารู้สึกโล่งขึ้นบ้าง แต่เสียงนั้นก็ยังไม่เคยหายไปเลยครับ ยังคงกระซิบอยู่ทุกครั้งที่เขาอยู่คนเดียว กลับมา หลังจากเจอทั้งฝันทั้งเสียงทั้งเงาตามหลอนตลอด เก่งเริ่มรู้แล้วครับว่าถ้าไม่กลับไปจัดการต้นตอมันคงไม่ยอมหยุดแน่ๆ เขาเลยตัดสินใจบอกเพื่อนสนิทว่าจะกลับไปที่กาญจนบุรีอีกครั้ง เพื่อนค้านหนักเลยครับ บอกว่าบ้าหรือไง มึงไปอีกคือเชื้อเชิญให้เขาตามยิ่งกว่าเดิม แต่เก่งกลับบอกว่าตอนนี้ไม่ไปก็ไม่รอดอยู่ดี เพราะมันตามเขาทุกที่แล้ว สุดท้ายทั้งคู่ก็ยอมตกลง ขับรถกลับเส้นทางเดิมในบ่ายแก่ๆ ถนนที่คุ้นเคยกับหมอกที่เคยเจอ คราวนี้แม้แดดยังแรง แต่ทั้งสองกลับรู้สึกวังเวงตั้งแต่เริ่มเข้าป่า พอไปถึงบ้านหรูหลังนั้นครับ ตัวบ้านยังตั้งอยู่เหมือนเดิม แต่กลับดูเก่าโทรมลงอย่างเห็นได้ชัด ทั้งที่ไม่กี่สัปดาห์ก่อนยังใหม่เอี่ยม เหล็กดัดเป็นสนิม ผนังซีดมีคราบดำเหมือนรอยไฟเก่าๆติดเป็นปื้น ทันทีที่ก้าวเข้าไปในบ้าน กลิ่นควันไฟก็ลอยมากระแทกจมูกทันทีครับ กลิ่นเหมือนฟืนไหม้เก่าๆที่ค้างอยู่นาน ทั้งที่บ้านไม่ได้มีใครอยู่เลยตั้งแต่วันนั้น เก่งยืนมองบันไดไม้ตรงโถงกลางบ้าน ใจเต้นแรงเพราะมันคือบันไดเดียวกัน ที่เขาได้ยินเสียงลากเท้าขึ้นมาห้องนอนทุกคืนในฝัน เขากับเพื่อนเดินขึ้นไปชั้นสองพอเปิดประตูห้องนอนนั้น ทุกอย่างยังเหมือนเดิมครับ เตียง king size ม่านสีเข้มโต๊ะเครื่องแป้งที่มีกระจกบานใหญ่ปลายเตียง แต่ที่ต่างออกไปคือ กระจกมันร้าวหลายเส้น เหมือนมีใครพยายามจะออกมาจากข้างใน ทันใดนั้นเอง บรรยากาศทั้งห้องเย็นวูบลงทันทีครับ เหมือนมีใครหลายคนยืนอยู่รอบตัวทั้งนั้นที่ห้องก็มีแค่สองคน เก่งมองที่กระจกอีกที ผู้หญิงชุดขาวผมยาวปรากฏเต็มตัวเธอยืนก้มหน้าก่อนจะเงยขึ้นตรงๆ ตาเป็นโพรงดำน้ำตาสีดำไหลพรากแล้วพูดเสียงดังชัด มึงหนีไม่พ้น กลับมาอยู่กับกูที่นี่ ทันใดนั้นไฟในห้องก็ดับพรึบ เหลือแต่แสงลางๆจากนอกหน้าต่าง เพื่อนเก่งคว้ามือเขาแน่นๆแล้วตะโกนว่าอยู่นี่ไม่ได้แล้วมึงต้องออกไปเดี๋ยวนี้ แต่ประตูห้องที่เปิดอยู่กลับปิดปั้งเองต่อหน้าเลยครับ ล็อกจากด้านใน ทั้งคู่ถูกขังอยู่ในห้องนอนเดียวกับเธอ และเสียงฝีเท้าหนักๆก็ค่อยๆ เดินวนรอบเตียงช้าๆ ครืด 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 ตอนนั้นครับ ทั้งห้องเงียบสนิท มีเพียงเสียงฝีเท้าลากวนรอบเตียง ครืด ครืด ดังชัดเจน เหมือนมีคนนับก้าวให้ฟังอยู่ข้างหู เก่งกับเพื่อน ยืนชิดกำแพง หายใจแรงจนแทบกลายเป็นเสียงเดียวที่ได้ยิน ทันใดนั้นเอง กระจกปลายเตียงก็เริ่มปริแตกเป็นเส้นๆดังแกรกแกรกจากตรงกลาง ขยายไปทั่วทั้งบาน เหมือนมีแรงมหาศาลพยายามจะผลักออกมาจากข้างใน ผู้หญิงชุดขาวผมยาวคนนั้นปรากฏชัดขึ้นเรื่อยๆครับ คราวนี้ไม่ใช่เพียงเงา เธอเริ่มก้าวเท้าออกมาจริงๆ ครึ่งตัวโผล่พ้นกระจกแล้ว กลิ่นเหม็นไหม้แรงจนแสบจมูก น้ำตาดำๆไหลอาบเต็มใบหน้าที่ไหม้เกรียมครึ่งหนึ่ง เธอพูดเสียงดังจนก้องห้อง อยู่ที่นี่กับกู มึงไม่มีทางออกไปได้ เพื่อนเก่งตอนนั้นไม่สนอะไรละครับ หยิบเก้าอี้ในห้องฟาดใส่กระจกเต็มแรง โครม กระจกแตกกระจายทั้งบาน ร่างผู้หญิงในนั้นกรีดร้องเสียงแหลมก้องสะท้อนสะเทือนจนหูอื้อ ทันใดนั้นไฟทุกดวงในบ้านติดพรึบขึ้นมาอีกครั้ง ทุกอย่างเงียบสนิท ไม่มีเงา ไม่มีเสียง มีเพียงเศษกระจกกองอยู่บนพื้น เก่งกับเพื่อนไม่รอช้า รีบเปิดประตูหนีออกจากห้อง คราวนี้ประตูเปิดเองง่ายๆ เหมือนไม่เคยถูกล็อก ทั้งคู่รีบวิ่งออกจากบ้าน ไม่หยุดจนถึงรถ ขับออกมาจากป่านั้นโดยไม่เหลียวหลัง เก่งเล่าว่าหลังจากวันนั้นเขาไม่เคยกลับไปอีก และสาบานกับตัวเองว่าจะไม่เฉียดใกล้บ้านหรูกลางป่าแบบนั้นอีกตลอดชีวิต แต่สิ่งที่ยังตามมาก็คือ บางคืนเขายังฝันถึงเสียงฝีเท้าเดินลากช้าๆในโถงบ้าน และตื่นขึ้นมาตอนตี 3:15เหมือนเดิมทุกครั้งครับ ครับ นี่คือเรื่องจริงจากคุณเก่ง บ้านหรูกลางป่าที่ดูหรูหราในตอนกลางวัน แต่ตอนกลางคืนกลับเต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่ควรอยู่ร่วมกับคนเป็น และถ้าหากคุณชอบเรื่องเล่าหลอนๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องหลอนนอนผวาด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกความสยองที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังกันอีก สำหรับคืนนี้ หลับฝันดีครับ